แม่บ้านรู้จักกลุ่ม แอล จี บี ที คิว ไหมครับ
อ๋อไม่รู้จัก
เออ แอล จี บี ที คิว ก็คือ L คือ Lesbian G คือ Gay
อืม
B คือ Bisexual T คือ Transgender Transgender คือกระเทยหรือว่าตรงข้ามเพศครับแล้วก็ Q คืออืม Q คือเป็นผู้หญิงโอเค
ไม่ได้คิดอะไรนะเพราะว่าอันนี้เขาทำมาสำหรับห้องน้ำรวม
อ๋อก็คือตรงนี้ก็มีแล้วใช่ไหมครับโอเคมีแล้ว
เออหนูก็ดู อืม
อ๋อตรงนั้นก็มีแล้วโอเค
ว่าบางคนอ่ะเขาเป็นอย่างนั้นอ่ะเราจะไปบอกว่าไม่ให้เขาห้องน้ำหญิงก็ไม่ได้ถูกปะล่ะเพราะว่าอันนี้เขาเป็นห้องน้ำรวมหนูนึกภาพออกใช่ป่ะว่ามีโถปัสอุจจาระมีโถปัสสาวะ
อ๋อ
คือผู้ชายก็เข้าได้เพราะเป็นโถปัสสาวะ ป้าก็ทำแม่บ้านมาตลอด
ครับ ครับ แล้วเขา
ก็มีประสบการณ์แค่ล้าง
แล้วแบบ
ประสบการณ์อื่นไม่มี
แบบเวลาป้าล้างอยู่แล้วมีคนแบบว่าอุ๊ย
มาเคาะ
ทำไมเป็น แอล จี บี ที คิว ถึงมาเข้าแบบนี้อะครับเคยมีไหมครับ
ประมาณนั้นนะครับ
ไม่มีนะพอล้างเสร็จเขาก็มาเข้าเพราะตึกนี้เขาจะไม่ค่อยให้คนเข้าซีซัวนอกจากนักศึกษา ถ้าแยกก็ดีเนาะ อืมแต่ส่วนมากอะที่เขาเป็นกระเทยอะเขาก็จะไม่ไม่ไม่เขามีอย่างนั้นอะรู้อย่างมีอาวุธลับเขาก็จะเข้าของเขาอยู่แล้ว
ครับใช่
ส่วนผู้หญิงอะเขาก็จะเข้าอย่างนี้อยู่แล้วถูกปะล่ะอืมมันไม่น่ามีปัญหาหรอกเพราะว่าเราอยู่ร่วมกันได้
เป็นกระเทยแต่เข้าห้องน้ำผู้ชายไม่อยากสะดวกที่จะเข้าห้องน้ำผู้ชายแต่เข้าห้องน้ำผู้หญิง แล้วเป็น ทอมแต่อยากเข้าห้องน้ำผู้ชายแบบนี้ครับคิดเห็นยังไงครับ
ไม่นะทอมเขาเข้าห้องน้ำหญิง
อ๋อ
ไม่มีนะว่าทอมไปห้องน้ำชายเพราะว่าทอมอะจิตใจเขาก็ยังไปเป็นผู้หญิงอยู่นึกภาพออกป่ะเพราะป้าก็มีเพื่อนเป็นทอมเขาจะเข้าห้องน้ำหญิงโดยตรงเลย
ที่ป้าเห็นส่วนมาก อ๋อ
บางทีป้ายังแหย่เขาเลยว่าหนูเป็นผู้ชายทำไมมาเข้าห้องน้ำหญิงทอมเขาก็จะเข้าห้องน้ำหญิงนั่นแหละ
อ๋อ
แต่คนที่เป็นกระเทยอ่ะเขาจะเข้าห้องน้ำชายป้าก็ไม่เคยเห็นห้องน้ำหญิงนะ ถ้าเป็นห้องน้ำแยกอ่ะอืม
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณแม่บ้านรู้จัก แอล จี บี ที คิว พักไหมครับ
ไม่รู้ค่ะ
ก็คือ L
ทำอะไรประมาณนั้นนะครับ
แล้ว Q ก็คือประเภทอื่นๆ
เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยครับ
เห็นด้วยนะ ก็ว่าเห็นด้วยดีกว่า
เห็นด้วยเพราะว่ามันน่าจะโอเคกว่านะครับ
ใช่ ก็ไม่เพิ่มนะ มันก็ต้องทำเหมือนกัน ทำทั่วไป หมายถึงเราหรือเขา
ป้า
อืมไม่มี
แล้วถ้าเป็นเขาล่ะครับ
ก็มีอะนะ มันก็มีจุกจิกอะ มันมันมันเหมือนกับไม่สะอาดอะ
อืมครับ คิดว่าเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่จะมีห้องน้ำ all gender เพิ่มเข้ามาครับ
อืมอยากให้มีเพิ่ม นักศึกษาเยอะไงอยากให้มีเพิ่ม
ครับ
ผู้หญิง ต้องผู้หญิงเลย
เข้าได้
โอ้ไม่ดีมั้ง ก็ก็ชายหญิงก็มันก็ต่างหากอยู่แล้วที่มีอย่างอื่นปนมันจะดีอ่ะมันก็ไม่ดีเด็ก เขาก็อาจจะทำต่างหากมั้งพวกเนี้ยหญิงหญิงชายชายพวกกระเทยกระเทยก็คือกระเทยไปอ่ะ พิการก็พิการไปคงไม่ปนกันหรอก
ก็คือทำแยกต่างหากเลยแต่ว่า
ใช่คิดว่าอย่างนั้น
สำหรับ ถ้าถ้าจะเอารวมกันมันก็ไม่โอเค
มันไม่ดีอ่ะ
ก็แยกชายหญิงไปเลยแล้วก็เพิ่มห้องน้ำออกมาเป็น
ใช่เออ
all gender แบบนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ อ่าดีกว่า
ครับ ขอบคุณครับ
จ้าจ้า
รู้จัก แอล จี บี ที คิว ไหมครับ
ก็ดีนะคะ ค่ะก็โอเคค่ะเพราะว่าแบบเหมือนบางคนเขาก็ที่แบบว่าไม่สบายใจที่ เอ่อเพศสภาพเป็นคนหนึ่งยังแบบว่า ยัง เออเป็นเพศตรงข้ามแล้วมาเข้าห้องน้ำในแบบว่า นึกออกไหม
โอเค
อ่า
ใช่คือบางคนเขาก็ไม่สบายใจอะค่ะใช่ก็ก็ถ้าเกิดว่ามีห้องน้ำที่แบบว่าเอาใจนั่งมาแล้วมันก็จะโอเคขึ้น
แบบเพศ
เพศตรงเพศตรงข้ามเข้ามาแบบเนี้ย
ตรงข้ามเข้ามา
เคยมีไหม
เคยค่ะ
คิดว่ามีโอกาสเป็นไปได้ไหม
ในมอเหรอ เนาะในมอเหรอ
ในมอในเฉพาะในมอวัง
ใช่ในมอในมอเฉพาะในมอ
เฉพาะในมอ
ท่าพระ
มีที่ไหม มีมีที่ คือคือถ้าเกิดมีมันก็ดีอะค่ะใช่
ถ้าทำได้ก็ดี
ใช่
ใช้คำพูดแบบว่า เป็นผู้หญิงหรือเปล่านี่ทำไมเข้าห้องน้ำผู้ชาย เป็นผู้ชายหรือเปล่านี่ทำไมเข้าห้องน้ำผู้หญิงแบบนี้ รู้สึกยังไงครับ
ไม่โอ
ไม่โอเค
ใช่ค่ะแต่ก็เออถ้าเกิดสมมติว่าเขามีความไม่สบายใจถ้าเกิดเขาเลือกที่จะใช้คำพูดที่โอเคขึ้นมากว่านี้แต่ว่าที่ไม่ใช่การเหยียดอะไรเงี้ยเราก็แบบ แบบนำมาแบบปรับได้อะไรอย่างนี้เพราะว่ามันก็มีส่วนในเรื่องที่แบบว่าบางคน ก็แบบไม่ไม่ใช่ แอล จี บี ที แต่ว่าแบบว่าเออมันมีเรื่องของการแบบนู่นนี่นั่นด้วย
สมมติว่าเป็นทอมแต่เข้าห้องน้ำแบบนี้นะ เป็นกระเทยแต่เข้าห้องน้ำแบบนี้นะแบบนี้ คิดเห็นยังไง
แบบแบ่งเลยเหรอ
แบบสมมติว่าแบบสมมติว่ามีห้องน้ำชายหญิงใช่ไหมครับแล้ว กระเทยเข้าห้องน้ำหญิง แล้วไปเจอกับพวกคุณคุณจะคิดเห็นยังไงแบบเนี้ยครับ
สำหรับเออเรามองว่าโอเคอะค่ะใช่เราเรายังโอเคอยู่เพราะเราแบบเออปรับได้แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่ามันก็จะมีบางคนที่ไม่โอเคใช่ ดีนะคะใช่
ครับขอบคุณครับ
รู้จัก แอล จี บี ที คิว ไหมครับ
รู้จักค่ะ
เห็นด้วยหรือไม่ครับ
เห็นด้วยค่ะ
อ่าแล้วเคยเจอประสบการณ์อะไรแปลกๆในห้องน้ำไหมครับกับพวก แอล จี บี ที คิว
ยังไม่เคยเจอค่ะ
อ่า คิดว่าเป็นไปได้ไหมครับถ้ามีห้องน้ำ All Gender เพิ่มเข้ามา
เป็นไปได้ค่ะ เพราะว่าในบางมหาลัยก็มีห้องน้ำ all gender แล้ว อย่างเช่นมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะ ก็คิดว่าดีนะคะ เพราะว่าในมอก็มี แอล จี บี ที คิว เยอะ แล้วก็ถ้าเพื่อนที่มีคนที่มีเพื่อนเป็น แอล จี บี ที คิว ได้มีเพื่อนไปเข้าห้องน้ำด้วยกันก็อาจจะรู้สึกว่าสบายใจแล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นค่ะ
ขอบคุณครับ
อ๋อ Gender Restroom แอล จี บี ที คิว พลัส คืออะไร L Lesbian กลุ่มผู้หญิงรักผู้หญิง G Gay กลุ่มชายรักชาย B Bisexual หรือกลุ่มคนที่รักได้ทั้งผู้หญิงและชาย T Transgender คือกลุ่มคนข้ามเพศจากเพศหญิงเป็นเพศชาย หรือเพศชายเป็นเพศหญิง Q Queer คือกลุ่มคนที่พึงพอใจต่อเพศใดเพศหนึ่ง โดยไม่ได้จำกัดในเรื่องเพศและความรัก Sexual Orientation ความรู้สึกรสนิยมทางเพศ รวมถึงความพึงพอใจทางเพศที่มีต่อบุคคลอื่น โดยจะแบ่งออกเป็นสี่ลักษณะหลักๆ ได้แก่ รักต่างเพศ คือผู้ที่มีรสนิยมชื่นชอบเพศตรงข้าม หรือบุคคลต่างเพศ รักเพศเดียวกัน คือผู้ที่มีรสนิยมชื่นชอบเพศเดียวกัน แบ่งออกเป็นสองกลุ่มหลักๆ ได้แก่ เลสเบี้ยนและเกย์ ไบเซ็กชวล คือผู้ที่มีรสนิยมชื่นชอบทั้งเพศหญิงและเพศชาย ไม่ฝักใฝ่ทางเพศ คือผู้ที่ไม่สนใจเรื่องเพศสัมพันธ์ แต่เพียงรู้สึกสนิทสนมผูกพันกับบุคคลอื่น All Gender Restroom All Gender Restroom ไม่มีหญิงไม่มีชาย เพราะเป็นห้องน้ำของทุกเพศ All Gender Restroom คือห้องน้ำที่ทุกเพศทุกคนเข้ามาใช้งานได้ บางที่อาจเรียกว่า Unisex Restroom Gender Inclusive Restroom หรือ Mixed Sex ซึ่งทั้งหมดก็มีใจความไม่ต่างกับ All Gender Restroom แนวคิดนี้ไม่ใช่แนวคิดใหม่อะไร เพราะมันเกิดขึ้นแล้วในหลายประเทศ อย่างเช่น สหรัฐอเมริกา อังกฤษ แคนาดา จีน ญี่ปุ่น อาจมีคำถามตามมาว่า แล้วทำไมไม่สร้างห้องน้ำสำหรับเพศอื่นๆ แยกเพิ่มไปจากชายหญิง คำตอบคือ การสร้างห้องน้ำเพศแยกออกไปนั้น ยิ่งทำให้เพศอื่นรู้สึกแปลกแยก และถูกมองว่าเป็นเพศอันตราย จะดีกว่าไหม ถ้าห้องน้ำมีแบบเดียวและสามารถเข้าใช้ได้ทุกคน หลัก เจ็ด ข้อของ Queer Universal Design หนึ่ง Equitable Use สามารถเข้าถึงอย่างเท่าเทียมไม่ว่าจะมีรสนิยมทางเพศแบบใด มองว่าไม่มีความพิเศษ แตกต่างจากคนอื่นในสังคมอื่น สอง Flexibility in use เพื่อตอบสนองไลฟ์สไตล์ในแต่ละบุคคล สาม Simplicity ความต้องการความเรียบง่ายสามารถรับรู้และเข้าใจได้ง่ายไม่ต้องอธิบายเพิ่มเติมเรื่องเพศหรือรสนิยมทางเพศ สี่ Information สื่อสารข้อมูลเป็นที่ยอมรับชัดเจนอย่างถูกต้อง ระวังการสื่อสารที่ไม่ทำให้รู้สึกไม่สบายใจต่อกลุ่มคนหลากหลายทางเพศ ห้า Tolerance of Ambiguity ในมุมมองของผู้ออกแบบต้องมีจิตใจที่เปิดกว้างสำหรับคนที่มีนิยามตัวเองว่าเป็น queer หก Freedom of Violence ปลอดภัยต่อความรุนแรงด้านกายภาพทางเพศ และข้อสุดท้าย Privacy มองถึงเรื่องความสบายใจความเป็นส่วนตัวเรื่องของอัตลักษณ์ทางเพศและรสนิยมทางเพศ